สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับ แกะกล่อง ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Network Analyzer นะครับ ตัวที่เป็นจอ เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวที่เป็นจอ เจ็ด นิ้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่ามีรอยเนี่ยกระแทกยุบมาตรงนี้เนี่ยนะครับเนี่ย ตรงนี้ยุบมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสั่งจากเว็บ Alibaba นะครับ Alibaba ไม่ใช่ AliExpress ไม่ใช่ Lazada นะครับ ไม่ใช่ Shopee นะครับ แต่เป็น Alibaba นะครับ Alibaba เนี่ยจะค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยครับ แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ค่าส่งเสียค่าส่งให้เขาหกร้อยบาทนะครับ เพิ่มค่าส่งหกร้อยก็ประมาณ เจ็ดแปด วันครับ เจ็ดแปด วันใครส่งไลน์มานะครับใครส่งไลน์มา โอ้ ขอบคุณครับผม Happy Mobile นะครับ โอนค่าสายมาแล้วนะครับ ค่าขั้ว connector นะครับ ได้รับเรียบร้อยนะครับ Happy Mobile ภูเก็ตนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ว่าสภาพเนี่ยมันจะยังยังเป็นเครื่องอยู่เหมือนเดิมไหม หรือว่าจอมันจะแตกไปแล้วนะครับพี่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกนะครับเห็นไหมท่านมาแล้วครับผมเป็นยังไงเอ่ยนะครับ นี่นะครับ SV สี่สี่ศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ เขาการันตีว่า Dynamic Range หนึ่งร้อย ดี บี เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ผมอยากทดลองมากเลย ที่ผมสั่งมาเนี่ยไม่ใช่อะไรผมผมได้ยินเขาการันตีว่า Dynamic Range หนึ่งร้อย ดี บี นะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยเครื่องเครื่องทั่วไปแบบนี้มันจะทำไม่ได้หนึ่งร้อย ดี บี นะครับ เต็มที่ผมให้เลยก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ดี บี แค่นั้นนะครับ แต่ตัวนี้เขาการันตีว่าหนึ่งร้อย ดี บี นะครับ แต่น่าจะ span แคบประมาณ ห้าสิบ เมกนะครับ ถึงจะได้หนึ่งร้อย ดี บี นะครับนะครับ เพราะว่าเราใช้ network ของจีนอย่างพวก nano vna ทั่วไปเนี่ยก็ Dynamic Range เต็มที่ก็ไม่เกิน ห้าสิบ นะครับ ไม่เกิน ห้าสิบ ให้เต็มก็ไม่เกิน หกสิบ นะครับ พอเราไปวัดค่า loss ที่มันที่มันต่ำๆไอ้ไม่แก้ไขที่มันเยอะ loss เยอะ เวลาเราวัด เอส สองหนึ่ง นะครับ เวลาเราวัดที่มันมีค่าค่า insertion loss เยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะวัดไม่ค่อยได้ มันจะวัดไม่เสถียรนะครับ เนื่องจากว่า Dynamic Range มันต่ำนะครับ แต่ตัวนี้เขาบอกว่า Dynamic Range หนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า หนึ่งร้อย จริงไหมนะครับ แกะกล่องมาแล้วนะครับ เจ้าตัว SV นะครับ สี่สี่ศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ กล่องก็เป็นเหมือนกับตัว Nano รุ่น S S S อะไร S N สอง N อะไรนั่นนะครับ กล่องเหมือนกันเลยแข็ง กล่องค่อนข้างแข็งนะครับ เป็นเคส ดีเลยทีเดียวนะครับ ดีมากเลย แข็งโป๊กเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารูดซิปเปิดออกมาดู มีหูหิ้วด้วยนะครับ เนี่ยหูหิ้วนะครับ อืม เห็นท่านราคานะครับ สนนราคาค่าตัวนะครับ รุ่นนี้เป็น ผมถามเขาว่าทำไมมันมีสองแบบ ก็คือแบบรุ่นรุ่นธรรมดานะครับ กับรุ่นที่เป็น International นะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ ขนาดเซลล์เขายังไม่รู้เลยว่ามันต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่าสองรุ่นนี้จะต่างกัน ราคาต่างกันนะครับ รุ่นรุ่นที่เป็นธรรมดาเนี่ยนะครับ ราคาจะถูกกว่าประมาณพันกว่าบาทนะครับ แต่ถ้ารุ่นที่เป็น International นี่ราคาจะแพงกว่าพันกว่าบาทนะครับ พอตัวนี้ผมเบ็ดเสร็จแล้วรวมค่าขนส่งอะไรก็ตกอยู่ประมาณหมื่นสามนะครับ ตัวนี้หมื่นสามนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ กล้องก็ ปั๊บเหนือหน้าหน่อยนึงนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะเป็นสาย อาร์ จี หนึ่งเจ็ดแปด นะเนี่ยไม่หนึ่งเจ็ดแปดก็สามหนึ่งหกนะครับ ให้มาสองเส้นเป็นขั้ว เอส เอ็ม เอ นะครับ เป็นขั้ว เอส เอ็ม เอ นะครับ เป็น เอส เอ็ม เอ ตัวผู้นะครับ สอง สองเส้นนะครับ หัวท้ายสองเส้น แล้วก็มีแคลคิดนะครับ อืม แคลคิดน่ารักมากนะครับ มี หนอนตรงนะครับ ตัวเมีย เอส เอ็ม เอ นะครับ ตัวผู้หนอนตรงเนี่ย ตัวผู้ เอส เอ็ม เอ ตรง ตรงตัวผู้กับตัวเมียนะครับ อ่า แล้วก็มีอะไรตัวนี้ อย่าบอกนะว่าให้ตรงมาสองอันหรือเปล่า แกะดูซิตัวนี้มันตรงหรือเปล่า อ๋อ ให้หนอนตรงมาสองตัวครับ หนอนตรงสองตัวเลยนะครับ แล้วก็ Open Short Load นะครับ Open Short แล้วก็ Load ที่เป็น เอส เอ็ม เอ นะครับ แต่ให้มาผมก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะเพราะผมจะใช้ตัวใหญ่นะครับ เป็นตัว Calibrate นะครับ แล้วก็มี โอ้ อะแดปเตอร์นะครับ N-type male นะครับ เป็น เอส เอ็ม เอ ตัวเมียนะครับ เป็น N-type ตรง เอ้ย N-type ตัวผู้นะครับเนี่ย N-type male N-type ตัวผู้นะครับ ออกมาเป็น เอส เอ็ม เอ ตัวเมียนะครับ หนักนะครับ มีน้ำหนักมากนะครับ ไม่เหมือนกับที่ทั่วไปที่เรา ซื้อกันของจีนทั่วไปนะครับ อันนี้หนักนะครับ มีน้ำหนักนะ มีน้ำหนักยอมรับเลย จับนี่รู้เลยว่ามีน้ำหนักนะครับ หนักกว่า อะแดปเตอร์ทั่วไปนะครับ แถมมาให้ด้วยอีกสองตัวนะครับ นะครับ มีน้ำหนักครับ เหมือนงานมันหนาเนี่ยนะครับ งานหนาค่อนข้างหนานะครับ ดีมากเลยนะครับ เนี่ยดูจาก เนื้องานก็โอเค แต่ว่าตรงขอบ ตัวเขาอาจจะบางหน่อยนึง แต่ว่างานที่เขา ซี เอ็น ซี ออกมานี่เนียนนะครับ สวย สวยงามนะครับ สวยงาม แล้วก็หนา หนานะครับ ยอมรับว่าหนาแล้วมีน้ำหนักมาก นะครับ จับแล้วมีน้ำหนักนะครับ ก็มีสายเชื่อมต่อนะครับ เป็น Type C ยู เอส บี นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่า ไหนดูซิ มีอะไรอีก ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ หมดแล้วในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่า ทันทันทันแกะออกมาแล้วนะครับ เขาคว่ำหน้าลงน่าจะ เซฟเรื่องหน้าจอแตกนะครับ เพราะว่าด้านล่างเขามีฟองน้ำรองนะครับ นี่เขามีฟองน้ำรอง นะครับ ผมยังไม่อยาก อันนี้ต้องลุ้นว่าหน้าจอเราจะยังอยู่สภาพเดิมไหม หรือว่าแตกไปแล้วนะครับ พามเข้าให้ อ้าว หน้าจอไม่มีรอยแตกนะครับ ฟิล์มกันรอยยังอยู่ นะครับ ฟิล์มกันรอยยังอยู่นะครับ อืม เปิดยังไงล่ะนะครับ มีแบตหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์ นะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านข้างนะครับ ก็จะมี แอล อี ดี เป็นสำหรับแสดงผลชาร์จ แล้วก็ power นะครับ แล้วก็มี ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ตัวนี้น่าจะเป็น output นะครับ ไปเชื่อมต่อกับพวก อุปกรณ์พวกโทรศัพท์หรือว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ลักษณะเหมือนเป็น power bank นะครับ ส่วน charger นะครับ ก็คือตัวชาร์จเนี่ยจะเป็น Type C นะครับ Type C ก็เป็นสายเส้นนี้นะครับ ที่เขาให้มานะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ฝั่งทางด้านขวาไม่มีอะไรเลยนะครับ โล่งๆนะครับ ด้านหน้าก็มีปุ่มฟังก์ชันนะครับ เวลากดเปลี่ยนฟังก์ชันใช้งานนะครับ แล้วก็ ปุ่ม control นะครับ control กด control แล้วก็เลือกเลื่อน marker อะไรเนี่ยนะครับ ผมได้อ่านคู่มือคร่าวๆมาแล้วนะครับ แต่ว่า ในนี้ไม่มีคู่มือให้นะครับ เนี่ยในกล่องนี้เขาไม่มีคู่มือมาให้นะครับ มีเฉพาะตัว อุปกรณ์นะครับ ทีนี้คู่มือนะครับ จะต้องไป หาเองครับ ในเว็บไซต์นะครับ แน่ๆเลยนะครับ นะครับ หน้าเครื่องก็มีปุ่มฟังก์ชัน ปุ่ม control แล้วก็ปุ่มเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ อ่า เขาบอกว่านะครับ รองรับความถี่ตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์จนถึง สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็น Handheld นะครับ Vector Network Analyzer นะครับ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับ เปิดติดไหมเอ่ย มีแบตไหม อ่า ติดครับ มีแบตนะครับ อืม user info เดี๋ยวผมต้องไปใส่คอนไซน์ <laughs> อืม หน้าจอสวยงามนะครับ คือที่เท่าที่ดูเนี่ยก็คือการตั้งอย่าง track เนี่ยนะครับ track เนี่ยปกติมันจะซ่อนอยู่ในเมนูนะครับ ถ้าเป็น nano vna มันจะซ่อนอยู่ในเมนูนะครับ ตัวค่า track เนี่ยการแสดง track เนี่ยนะครับ มันจะซ่อนนะครับ แต่ว่าในนี้เขาเอาออกมาให้ดูเลยนะครับ เอาออกมาให้เห็นเลยว่าแต่ละ track เนี่ยเราตั้งเป็นอะไรนะครับ แล้วก็สามารถตั้งวัดอย่าง time domain เนี่ยนะครับ วัดความยาวสายก็ใส่ค่า V ได้นะครับ จะตั้งเป็น band pass ก็ได้เนี่ยนะครับแต่ปกติก็ตั้งเป็น band pass อยู่แล้ว เวลาเราวัดความยาวสายนะครับนะครับ มี reference หนึ่ง สอง อะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปอ่านคู่มือนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาคู่มือในอินเทอร์เน็ตทีหนึ่งนะครับ มีอะไรตั้งค่า output output ตัวนี้ max สูงสุดอยู่ที่ลบสิบสอง ดี บี เอ็ม นะครับ output ที่ port เนี่ย port หนึ่งเนี่ยนะครับ port หนึ่ง output ลบสิบสอง ดี บี เอ็ม นะครับนี่ครับ output ไม่แรงนะครับ ถ้าวัดขึ้นวัดขึ้นเสานี่ไม่รู้จะสู้ ถ้าวัดในเมืองนะครับ ไม่รู้จะสู้ความถี่รอบข้างได้ไหม เดี๋ยวต้องไปลองวัดดูนะครับ เพราะปกติแล้วเวลากำลังส่งของเครื่องน้อยๆเนี่ย เวลาเราวัดขึ้นเสาเนี่ยนะครับ วัดสายอากาศเนี่ย มันจะโดนความถี่รอบข้างนะครับ เข้ามากวนนะครับ แล้วก็ค่าจะไม่ค่อยตรงนะครับ ค่ามันจะเพี้ยนนะครับนะครับ แล้วก็ sweep point อยู่ที่ห้าร้อยเนี่ยห้าร้อยหนึ่ง point นะครับ แต่เขาการันตีว่าตั้งได้เป็นพันนะครับพันพันกับหนึ่ง point นะครับ ตั้งได้พันกับหนึ่ง point มันจะละเอียดมากนะครับ ถ้าเราตั้ง point หยาบนะครับ เส้นมันก็จะไม่ไม่ไม่ smooth มันจะเป็นโค้งๆนะครับ มันจะเป็นหยักๆหยักๆนะครับ มันจะไม่ smooth ถ้าเป็นวงกลมมันก็จะเป็นกลมแบบเหลี่ยมๆนะครับ แต่ถ้า sweep point ของเราเนี่ยเยอะๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบเนียน ถ้าเป็นวงกลมมันก็จะเป็นเนียนๆนะครับนะครับ ก็จะมีฝั่งทางขวามือก็จะมีตั้งเซตความถี่นะครับ marker cal นะครับ save and recall นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นเปิดไฟล์หรือเปล่านะครับ น่าจะเปิดไฟล์ที่เซฟไว้นะครับ แล้วก็มี config นะครับ มี storage นะครับ หน่วยความจำนะครับ แล้วก็มี start stop ก็คือการโฮหน้าจอนะครับ ก็คือโฮหน้าจอ running นะนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็หน้าหน้าจอเขาก็จะหยุดนะครับนะครับ ถ้ากด play อย่างนี้นะครับ หน้าจอเขาก็จะ sweep ไปเรื่อยๆ sweep ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปุ่มหลายปุ่มก็เอาออกมาไว้ข้างหน้าหมดเลยนะครับ จะไม่ได้ซ่อนไว้ในเมนูในหน้าอื่นๆแล้วนะครับ การใช้งานผมว่าจะดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าเดิม เพราะว่าปุ่มมันอยู่ข้างนอกหมดนะครับ ปุ่มใช้งานอยู่ข้างนอกหมด ในส่วนของตัว หน้าจอก็ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มี บอกสถานะด้วยนะครับ ว่ามี cal นะครับ cal ไม่ cal อะไรยังไงนะครับ มี วันที่นะครับ มีเวลานะครับ มีแบตนะครับ เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ อืม นะครับ set frequency นะครับ ก็จะมี โอ้ ตั้ง ไอ เอฟ bandwidth ได้ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เนี่ย ตั้ง ไอ เอฟ bandwidth ได้ด้วย โอ้โห ปกติเราจะตั้งไม่ได้นะครับ มันจะ มันจะ fix ไว้ไม่ให้เราตั้งนะครับ เพราะการตั้งค่า bandwidth เนี่ย ไอ เอฟ bandwidth เนี่ยก็เหมือนกับการตั้งค่า resolution bandwidth นะครับ ก็คือ ถ้าตั้ง ความตั้งน้อยๆนะครับ ตั้งน้อยๆมันก็จะ sampling ความถี่ทีละ อย่าง อย่างตอนนี้เราตั้ง หกจุดสอง เค เนี่ย หกจุดสองห้า เค เขาจะจับทีละ หกจุดสองห้า กิโลเฮิรตซ์ไปเรื่อยๆนะครับ จับไปเรื่อยๆจนครบจากซ้ายจอมาขวาจอนะครับ นะครับ ถ้าตั้งหยาบก็ มันก็จะหยาบนะครับ แต่ถ้าตั้งละเอียดมันก็ sampling แบบละเอียดนะครับ มันจะละเอียดมาก ปกติเครื่องอย่างนาโนมันจะตั้งไม่ได้นะครับ มันจะตั้งเลือกค่าตั้งไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็เลือกค่า ตัว ไอ เอฟ bandwidth ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มีปรับ average ได้นะครับ ปรับ average เนี่ยนะครับ ว่าเราจะเอา average กี่ point นะครับ นะครับ average การอ่านค่าเป็น average ก็คือมันจะเฉลี่ยนะครับ peak นะครับ max peak กับ min peak นะครับ แล้วก็จะมาหารกันนะครับ มันก็ตัว average มันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ เส้นมันก็จะดูสวยขึ้นนะครับ โอเคเนี่ย sweep point เนี่ยนะครับ sweep point เนี่ย ตั้งได้ตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งจนถึง หนึ่งพันหนึ่ง point นะครับ ละเอียดมากนะครับ หนึ่งพันหนึ่ง point นี่เกือบเท่าตัว ไอ้รชวานนะครับ หรือว่าตัวไอ้ อะไรล่ะ อาริสึอะไรพวกนี้นะครับ เกือบเท่าเลยนะครับเนี่ยถ้าตั้ง หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่ง ได้เนี่ย ความละเอียดของเส้นมันจะละเอียดมากนะครับ เวลาเราดูกราฟมันก็จะดูสวยแล้วก็ละเอียดขึ้นนะครับ สำหรับการตั้งค่า sweep point นะครับ marker นะครับ marker เดี๋ยวดูซิมี marker table ไหมนะครับ ไม่มี marker table นะครับ ไม่มี นะครับ อันนี้ set info หมายความว่ายังไง อ๋อ set info เปิดปิดแท็กหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็น น่าจะใช่นะครับ display set นะครับ แท็กหนึ่ง แท็กสอง แท็กสาม แท็กสี่นะครับ ก็คือเลือกปิดเลือกเปิดได้นะครับ เนี่ย อย่างสี่เนี่ย เราปิดเนี่ยไม่ให้มีนะครับ สาม ปิดไม่ให้มีนะครับ ฟอนต์ขนาดตัวหนังสือ อ๋อ สิบ ขนาดฟอนต์ก็เปลี่ยนได้ โอ้ ดีนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ เยี่ยมจริงๆนะครับ ผมปิดไปแล้วทำไม set info เดี๋ยวนะทำไม ผมปิด display font เหลืออยู่ track หนึ่งกับ track สองนะครับ อ๋อ มันจะแสดงตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับ display ตรงนี้นะครับ ผมเมื่อกี้มันมีสี่ track นะครับ ค่ามันเป็นสี่ track ตอนนี้ผมปิดให้มันเหลือสอง track นะครับ เนี่ยมันเหลือแค่สอง track นะ เดี๋ยวลองปิดดูให้เหลือ track เดียวดูนะครับ ปิดนะครับ ปิด track สองนะครับ เห็นไหมครับ เหลือ track เดียวครับ นะก็จะอ่านค่า magnitude นะครับ เอส หนึ่ง หนึ่ง นะครับ นะครับ จะแสดงผลแค่นี้เองนะครับ อืม ส่วนการเปิดปิด track นี่นะครับ นะ ต้องเข้าไปที่อะไร มันต้องมี Display Setup นะครับ น่าจะมี Display Setup นะครับ เพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมัน มัน มันเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย หรือว่าเราจิ้มปิดอย่างนี้เหรอ อ๋อ จิ้มปิดที่ตัวนี้ได้เลยครับเนี่ย เราสามารถปิด track ได้เลยจากมุมทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ นะครับ โอ้ เยี่ยมจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองกดแช่ อ้าว กดแช่นะครับ เปลี่ยน format ได้นะครับ เปลี่ยน format เป็นอะไรดีนะครับ อ่า เป็น เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ โอ้ เปลี่ยนเป็น เอส ดับเบิลยู อาร์ ก็ได้นะครับ โดยการกดแช่นะครับ นะครับ อ่า format ไปเป็น magnitude เหมือนเดิมนะครับ อืม ปั๊บ ผมเปิด track สองขึ้นมานะครับ format เป็น อ่า อะไรดีนะครับ เป็น เอส วี อาร์ ซะนะครับ เป็น เอส วี อาร์ นะครับ แต่ว่า track เขาเป็น เอส สอง หนึ่ง ใช่ไหมครับ เนี่ย เป็น เอส สอง หนึ่ง อยู่นะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยน อ่า channel หรือเปล่า อ่า ใช่ครับ เปลี่ยน channel ครับ ที่ channel เป็น เอส หนึ่ง หนึ่ง ครับ ก็อ่านค่า เอส วี อาร์ ของสายการ์ดนะครับ จากพอร์ตที่หนึ่งเนี่ย ที่มัน output ออกไปแล้วมันย้อนกลับมาเนี่ย ที่เป็น เอส หนึ่ง หนึ่ง นะครับ นะครับผม อืม สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวจะต้องมาลองใช้ดูนะครับ แกะกล่องเจ้าตัว เอส วี สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เอ นะครับ ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมชักชอบแล้วนะครับ ชอบแล้วนะครับ มันกระทัดรัดดีนะครับ และมีขาตั้งด้วย เดี๋ยวเอาขาตั้งออกมาดูนะครับ ขาตั้ง อืม ขาตั้งตั้งได้ด้วยนะครับ อือหือ สวยงามเลยครับ สวยงามเลย ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวมารีวิววิธีการใช้แล้วก็ การอ่านค่าต่างๆของเจ้าตัว SV สี่สี่ศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใจจริงเนี่ยผมอยากจะส่งไปสอบเทียบมากเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าทางทางบริษัทเซลล์ที่เขาขายเนี่ยเขาบอกเขามีใบสอบเทียบของประเทศเขาอยู่นะครับ ก็ผ่านมาตรฐาน อะไรหนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้ามาเหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่างั้นนะครับ นะครับเขาก็บอกผ่านผ่านมาตรฐานมกเหมือนกันนะครับ มาตรฐานเดียวกันของไทยนะครับ นะครับ แต่เราก็อยากจะมีสติกเกอร์มาแปะนะครับ ว่าผ่านการสอบอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าเครื่อง โหลๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเอาไปใช้งานเขาบอกเครื่องโหลอีกนะครับ แต่เครื่องที่ผ่านถ้าถ้าเราส่งไปสอบเทียบนะครับ ถ้าผ่านถ้าผ่านเกณฑ์นะครับค่าไม่ error นะครับ อันนั้นก็คือใช้ได้นะครับ ใช้ได้ตรงความถี่ตรง นะครับ ค่า reference ตรงความถี่ตรงอะไรอย่างนี้นะครับ การอ่านค่าของกราฟเนี่ยตรง นะครับ หรือว่าผิดพลาดไม่เกินค่ามาตรฐานที่กำหนดนะก็คือผ่านนะครับ ก็สามารถ เอาไปใช้งานได้นะครับ ถ้าถ้านำไปสอบนะครับ แล้วก็สามารถเอาผลผลสอบเทียบตัวนั้นนะใบ cer นะไปอ้างอิงได้เลยนะครับ ถึงจะเป็นเครื่อง จีนแดงก็จริง แต่มีใบ certificate มานะครับ ก็สามารถเอาไปอ้างอิงได้เลยนะครับ ว่าได้มาตรฐานนะครับ นะครับ ไม่ต้องน้อยหน้า ไม่ต้องน้อยหน้าใครเลยนะครับ ไม่ไม่น้อยหน้าอลิสึ คีไซหรือว่าจะเป็นรชวานเลยนะครับ ถ้ามีใบสอบเทียบนะครับ ถ้าสอบเทียบผ่านนะครับ สำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ นะครับ โอเคอยู่นะครับนะครับ โอเคอยู่ชอบอยู่ <laughs> ชอบชอบนะครับ อืม อืมนะลูกเล่นเยอะดี เดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อน เดี๋ยวผมมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผมที่รับชมนะครับ ผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ มีอะไรปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนสอบถามได้นะครับ อะไรที่พอรู้ก็ บอกได้นะครับ อะไรที่ไม่รู้ก็ไม่บอกนะครับ <laughs> นะครับผมฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ